ครับสวัสดีครับ กำลังออกไปดูพระนะครับนะพี่ท่านหนึ่งนะครับนะเป็นนักสะสมนะผู้ชื่ออะไรก็แล้วกันนะพี่เบิร์ดนะครับ สะสมทั้งหลวงพ่อสุดนะครับ หลวงพ่อทองอยู่นะครับ ก็ได้ไปขอแบ่งมานะครับนะเหรียญ19นะครับจำนวน 30 ถึง 40 องค์ประมาณนี้นะครับนะแล้วก็เมื่อวานนะผมไลฟ์สดด้วยพี่เขามาร่วมประมูลนะครับ ก็ได้พระไป นะครับเดี๋ยวนัดกันที่วัดใหม่นะครับนะก็ไม่ไกลมากนะครับนะอยู่แถวบ้านผมเลยนะครับนี่เพิ่งออกมาจากหมู่บ้านนะครับ นะตอนนี้ก็อยู่เส้นสาย3แล้ว นะครับ เดี๋ยวไปดูนะพูดปะพูดคุยนะหาลูกค้าบ้างซื้อบ้างนะครับรอถึงวัดใหม่เลยนะครับนะว่า พี่เขาจะเตรียมผ้าอะไรไว้ให้เรานะครับนะเดี๋ยวรอชมกันแล้วกันนะครับ เดินทางมาถึงเส้นวัดใหม่แล้วนะครับนะเลี้ยวตรงสาย4นะครับ ใครจะมาวัดใหม่ เดินทางสะดวกนะครับ เข้ามากราบไหว้หลวงปู่ได้นะครับนะที่วัดใหม่หนองพระองค์นะ พิมพ์ใน Google Map ได้เลยนะครับว่านะครับวัดใหม่หนองพระองค์นะครับโล่งๆนะครับ จะมีติดแค่ช่วงไฟแดงนี้นะครับ ที่จะมีโรงงานนะเล็กๆน้อยๆนะครับ ถนนทำเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ได้ถนนทำอยู่นะครับ เลี้ยวมาเลยนะครับเลยปั๊มปตท.มานิดนึงนะครับ ก็ เลี้ยวเข้ามาในวัดใหม่นะครับ นี่นะครับ ถนน นะครับหนองพระองค์นะครับ นี่วัด หนองพระองค์ นะครับ นี่นะครับเราก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับแล้วตรงไปนะครับ ตรงนี้ก็ ระวังรถนิดนึงนะครับนะระวังรถนิดนึงนะพระนะครับระวังรถหน่อย นะครับ ถ้ามาไหว้หลวงปู่นะครับ ตรงนี้สามแยกสี่แยกตรงนี้อันตราย เข้ามาได้เลยนะครับถ้ามาวัดใหม่นะครับ เดินทางมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีโรงเรียนวัดใหม่นะครับ ก็จะมีลานจอดรถกว้างๆนะครับ มาร่วมกันทำบุญนะสร้างศาลากันได้นะครับนะที่จอดรถกว้างขวางนะครับนะที่วัดใหม่มีตลาดนะครับ นะเข้ามาเนี่ยกราบไหว้สักการะท่านได้นะครับ นะแล้วก็นี่นะครับศาลานะครับนะศาลานะครับที่กำลัง นะครับสร้างขึ้นนะครับ ก็ใกล้นะต้องใช้เวลาอีกนานนะใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวโทรหา พี่เบิร์ดก่อนนะว่าอยู่ไหนแล้วนะครับ ผมมาสายมากวันนี้นะครับพี่ก็นั่งรออยู่นะครับโอ้โห ลูกค้าสำคัญเลยนะให้นั่งรอนะครับ มาโอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปคุยกับพี่เขาก่อนนะครับ เดี๋ยวอัดคลิปอีกทีหนึ่งมาถึงแล้วนะครับนี่พี่เบิร์ดนะพี่เบิร์ดนะก็เล่นสายพระสุดนะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ มาเก็บห้องอยู่นะครับอันนี้พี่หนึ่งนะครับพี่หนึ่งบางพีนะครับนี่นะครับ ก็ได้นัดเจอพี่เขาที่วัดใหม่ของพระองค์นะครับ วันนี้นะครับ ก็ได้แลกเปลี่ยนพระนะเมื่อคืนพี่ก็มาบูประมูลไลฟ์สดผมอยู่นะครับนะก็ได้พระไปเยอะนะครับอันนี้ก็ขอแบ่งพระ กลับนะครับนะพี่เบิร์ดเคยซื้อไปนะครับก็ขอซื้อพี่เบิร์ดกลับนะแบ่งกลับนะแต่ก็ยังมีเก็บไว้เยอะนะเป็นเหรียญปี19นะครับหลวงพ่อทองอยู่หลังเสือนะครับ แล้วก็อันนี้ของพี่หนึ่งบางพีนะครับ เป็นปี23นะครับออกวัดลูกสุทธารามนะนี้นะครับก็30กว่าเหรียญนะครับก็มียิบย่อยบ้างนะครับจ่ายเงินพี่เขานะครับนะตอนนี้นะครับก็ชุดนี้ก็40,000 กว่าบาท ใช่ไหมพี่ สามอันนี้ถ่าย25
เจ็ด
องค์
25 องค์
ต้องโอนนะเงินสดไม่พอนะ
<laughs>
นี่นะครับก็ได้จบราคากับพี่เบิร์ดแล้วนะครับก็จบราคาตั้งแต่ในรูปนะครับก็ไปขอแบ่งพี่เบิร์ดมานะครับก็25 องค์นะครับ25 องค์ นะครับ เป็นเงิน45,000นะครับ45,000นะครับก็ต้องโอนนะเงินสดหมดนะพี่ นะซื้อพระจนหมดนะครับ
ซื้อไม่หยุดซื้อไม่หยุด
พี่เบิร์ดบัญชีอะไรพี่ นี่นะครับ45,000นะครับเนี่ยโอนให้พี่เบิร์ดก่อนนะครับ45,000นะครับโอ้โหเรียบร้อยนะโอนเข้าแล้ว อันนี้ของพี่หนึ่งนะโหนี่จ่ายอย่างเดียวเลยนะครับจ่ายอย่างเดียว ก็เดี๋ยวมีพี่เบิร์ดซื้อพระเราด้วย
<laughs>
อันนี้ ผมมาจ่ายเงินสดนี่ลำบากเลยนะ
059
059
2539
อันนี้ก็พี่เบิร์ดนะครับก็ใครนะครับที่นะอยากซื้อพระนะหลักๆของนะของหลวงพ่อสุดนะครับนี่นะครับนะ ติดตามหน้าเฟซได้นะพี่บูเบิร์ดนะครับก็มีพระยอดนิยมนะของหลวงพ่อสุดนะครับหลายๆรุ่นนะครับนะสภาพแชมป์นะครับเยอะนะครับพี่บูเบิร์ดก็มีไลฟ์สดเช่นกันนะนี่ก็พี่หนึ่งบางพีเนี่ยนะครับก็เก็บพระไว้เยอะนะครับเป็นนักสะสมนะครับมีแบ่งออกบ้างนะครับมีแบ่งออกบ้างถ้าใครอยากทักไปขอแบ่งนะคล้ายๆผมเนี่ยนะครับอยากขอแบ่งก็แบ่งได้นะพี่ขอยินดีแบ่งให้กลับอยู่แล้วนะครับถ้าใครอยากได้เนี่ย
อืม
ติดต่อกันได้นะครับทางพี่หนึ่งบางพีและพี่เบิร์ดนะสภาพแชมป์ๆทั้งนั้นนะครับคัดสภาพทุกคนนะครับคัดสภาพนะนี่นะย่อยๆเลยนะครับผมบอกเลยว่า สภาพจีทั้งนั้นนะครับแต่ละองค์อยากได้หลักได้ย่อยเนี่ยนะครับพวกพี่ติดต่อติดตามกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นหน้าเฟซให้นะครับนี่แบบนี้นะครับนะผมยังซื้อได้นะครับยังไงพี่ๆซื้อกันได้แน่นอนนะครับซื้อง่ายแน่นอนนะครับแต่สภาพไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ระวังตกใจ
นี่สภาพแชมป์นะโอ้โหองค์นี้นะ ขอต่อไปแล้วนะไม่ได้นะไม่ได้นะองค์นี้นะเดี๋ยวต้องเก็บไว้ก่อนนะครับนี่โอ้โหสวยแชมป์เลยนะองค์นี้นะครับน่าจะสวยที่สุดแล้วนะครับที่เคยเจอมา เหรียญนะปี19นะครับหลังสิทธิ์นะครับโอ้โหสภาพแชมป์มากนะครับองค์นี้สวยจริงๆ เดี๋ยวก็นะจ่ายเงินเรียบร้อยนะครับนะก็เดี๋ยวจะมีพาไปดูอีกพาอีก2ที่นะครับที่ผมจะไปก็พระราม2นะครับเดี๋ยวจะถ่ายดูเรื่อยๆครับขอบคุณพี่ทุกท่านนะขอบคุณพี่เบิร์ดนะครับขอบคุณพี่หนึ่งนะครับนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้นะครับก็พี่เบิร์ดกับพี่หนึ่งกลับไปแล้วนะครับนะก็ได้ซื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับนะวันนี้ก็อยู่วัดใหม่นะครับนะนี่ลานจอดรถนะฝั่งนี้นะครับลานจอดรถ นะครับก็นี่นะครับใครจะมาถวายสังฆทานนะครับนะทำบุญลงศพกันตรงนี้ได้นะครับนะตรงนี้นะครับนี่นะครับนะก็ นะพี่ท่านใดนะครับ เวลามาแล้วนะครับนะอยากจะไหว้นะครับสักการะนะครับของหลวงพ่อทองอยู่นะครับนี่นะครับ ตรงไปตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับนะจะมีสังขารท่านนะครับ อยู่ในนั้นนะครับนะเป็นสังขารหลวงพ่อทองอยู่นะครับ นะบางทีก็เปิดบางทีก็ปิดนะ เพราะว่าตอนนี้นะครับที่วัดนะครับกำลังสร้างศาลานะครับนะสร้างศาลานะครับ ใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับใครนะครับที่นะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหานะหลวงพ่อทองอยู่นะครับนะอยากร่วมทำบุญนะครับ สร้างศาลานะครับนะได้บุญใหญ่นะพี่ มาร่วมทำบุญที่นี่ได้นะครับนะสร้างศาลาตรงนี้ได้นะครับนะก็ที่วัดก็มี นะครับ จับแจกนะครับนะพระวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อทองอยู่นะครับนะก็เป็นราคาทำบุญร่วมกับวัดนะครับ มาซื้อที่นี่ได้นะมาร่วมทำบุญที่วัดใหม่กันได้นะครับนะเรียนเชิญทุกท่านนะครับนะมานะครับมาวัดใหม่กันเยอะๆนะครับ นะถ้า search ใน map ก็เขียนเลยนะว่า วัดใหม่หนองพระองค์นะครับนะก็จะเห็นเลยนะครับนะวันนี้ก็นะถือว่าได้มาไหว้หลวงปู่ด้วยนะครับนะแล้วได้ซื้อพระด้วยนะครับนะนี่นะครับ มาดูพระกันนะครับ วันนี้ผมซื้อพระโหหมดไป หลายหมื่นเลยครับเกือบแสนนะครับ เมื่อกี้นะครับก็ นะครับ เป็น เหรียญนะครับ ปี23นะหลวงพ่อทองอยู่นะเหรียญ19นะครับนะเนี่ยครับ19นะครับนะนี่ปี23เราก็ได้มา30กว่าองค์นะครับ พวกนี้ก็ราคายังอยู่หลักร้อยนะครับ ยังจับต้องได้นะครับนะยังไม่แพงมากนะครับอันนี้ก็ เหรียญปี19นะครับ ปี19นะครับนี่ปี19นะครับนะก็เหรียญดับดาว1เหรียญสวยเลยนะครับเหรียญสวยเลยนะครับดับดาว1เหรียญนะครับ สวยแชมป์เลยนะครับเหรียญนี้นะเป็นเอกสั้นนะครับนะแล้วก็อันนี้เป็น19นะก็มีพระสุดมาด้วยนะครับ นะ19ก็มีหลังสิทธิ์หลังเสือนะครับ แบบนี้โอ้โหสภาพสวยนะชุดนี้นะสภาพแบบวิ้งวิ้งเลยนะครับนะก็ซื้อมานะแบบนี้ก็ หลักพันนะครับนะถ้าใครมีสวยๆนี้ผมสตาร์ทเริ่มต้น 2,000 กว่าแน่นอนนะครับ แบบนี้นะครับใครมีสามารถส่งหาผมได้นะ ทางช่องทางไลน์ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้ วันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณนะพี่เบิร์ดกับพี่หนึ่งบางพีด้วยนะที่นำพระเครื่องนะ มาแบ่งเรานะครับ ก็ถือว่า ได้ซื้อได้ขายนะครับนะเดี๋ยวนี้ผมจะมีไปซื้อพระอีกหนึ่งที่นะครับ เป็นเหรียญดับดาวเนื้อนวะโลหะนะครับ ก็ ราคาแรงพอควรนะครับนะราคาแรงพอควรแต่ ต้องไปดูจริงก่อนนะเขาว่าสวยนะครับนะเดี๋ยวดูว่าจะจบไม่จบนะครับ อันนี้นะพอดีออกมาจากวัดใหม่แล้วนะครับนะมีพี่ก็ส่งมาพอดีนะครับ ก่อนจะไปดูดับดาวนวะก็นะแวะตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับนะมันทางผ่านพอดีนะครับนะตอนแรกกะจะกลับจากพระราม2แล้วค่อยมาดูนะครับนะแต่ นะเป็นทางผ่านพอดีนะครับ ตรงวัดโพแจ้นะครับนะวัดโพแจ้ นะครับตรงวัดโพแจ้พอดีนะครับนี่ตรงทางกลับรถแล้วนะครับพี่เขาบอกว่าเขาเดินทาง 5 นาที 10 นาทีก็ถึงนะครับก็ โอเครอหน่อย นะก็ถึงวัดโพแจ้แล้วนะครับนะเดี๋ยวรอพี่ก่อน มาถึงแล้วนะครับนะก็นะเฮียก็ส่งพระมาหาเรานะครับนะก็ย่อยๆนะครับนะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะครับนะหลวงพ่อโตนะครับปี17นะครับแล้วก็ เหรียญกรมหลวงนะครับนะพระจิการพระนครนะครับแบบนี้ก็ เล่นกันหลักร้อยอันนี้ก็ขายได้ 2,000 หน่อยๆนะแบบนี้นะใครมีก็ส่งหาเราได้ อันนี้เป็นพระปิดตานะหลวงพ่อทองอยู่นะครับเนื้อใบลานนะครับแบบนี้แล้วหลังยันนะครับนะก็3ชิ้นนะครับก็จ่ายตังค์เฮียเขานะครับเดี๋ยวต้องรีบไปที่พระราม 2นะ นี่ครับอันนี้นะเฮียขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับเฮีย
ครับดีครับ
ขอบคุณเฮียมากๆนะที่ส่งหาเรานะครับนะเฮียก็อยู่ใกล้ๆนะครับเดินทางไป
อยู่แถวนี้เองครับอยู่แถวนี้เอง
เฮียอยู่ใกล้ๆนะครับ นะก็ขอบคุณเฮียที่แบ่งปันให้เรานะวันนี้ก็เดี๋ยวรอดูอีกที่หนึ่งนะครับนะผมจะเดินทางไปที่นะครับพระราม 2นะท่าข้ามนะครับ มาที่ที่3นะของวันนี้แล้วนะครับนัดกันที่โฮมโปรพระราม 2นะครับเป็นเหรียญดับดาวนวะนะครับอันนี้ก็เพิ่งเดินทางมาจากวัดโพแจ้นะครับนะตอนนี้ก็อยู่เส้นพระราม 2แล้วนะครับรีบเร่งเลยนะครับจะได้จบราคาไหมนะครับรถแรงมากครับ มาถึงที่นัดหมายนะครับกับพี่เขาแล้วเป็นโฮมโปรนะครับนี่นะว่าเซเว่นโฮมโปรอยู่ไหน อ่ะ เดี๋ยวรอไปถึงเลยนะครับนะพี่ก็รออยู่ตรงเซเว่นนะครับโฮมโปร อันนี้ครับก็มาถึงโฮมโปรแล้วนะครับนะมาหาเฮียเขาแล้วนะครับก็ เหรียญนับดาวนะเนื้อนวะนะครับนะเหรียญนับดาวนี้เนื้อนวะโลหะนะครับก็เป็นสภาพที่สวยนะครับก็ซื้อแพงเลยนะครับนะแบบนี้นะครับ ใครมีก็ส่งมาเราได้นะผมรับเช่าหลายๆหมื่นนะครับแบบนี้ อันนี้ก็เป็นเหรียญพ่อลุงนะส่วนส้มนะครับก็สภาพพอสวยนะครับนะพอสวย นะครับก็คุยราคาเสร็จเรียบร้อยนะครับนะคุยราคาเสร็จเรียบร้อยนะ2เหรียญนะครับนะผมจบราคาไปแล้วนะครับก็ เดี๋ยวโอนเงินให้ เฮียเขาเลยนะครับนะ เฮียขอให้ออกกล้องนะครับ ผมขอเลขบัญชีนะเฮีย โอนไปแล้วครับ โอเค ครับขอบมากครับเฮีย อันนี้ก็จบราคาไปเรียบร้อยนะครับนะใครมีนะพระเครื่องนะครับนะแบบนี้ก็สามารถส่งมาได้นะครับเหรียญนับดาวนะครับจะเป็นเนื้อ ทองคำนะครับ นะเนื้อเงินเนื้อนวะก็ยินดีรับเช่านะส่งมาหาเราได้เรื่อยๆนะครับผมรับตลอดนะพี่นะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเดินทางกลับบ้านนะวันนี้ก็น่าจะนะซื้อได้แค่3ที่นะครับเดี๋ยวก็ค่อยพบกันใหม่ครับมีพี่ท่านหนึ่งนะส่งพระนะเหรียญนับดาวเนื้อเงินมานะครับก็ต้องออกมาเลยนะครับนะเพราะว่าพระสวยนะครับซื้อราคานี่ต้องบอกว่าแพงเลยนะแต่ไม่เป็นไรนะครับ นะถือว่าเนื้อพิเศษเนี่ยนะครับนะเรา ไม่ค่อยเจอนะครับนานๆทีนะครับที่วัดนางสาวนะครับก็นะตอนนี้ผมก็อยู่เส้นสาย 5แล้วนะครับนะออกมาจากบ้านรีบออกมานะครับเมื่อกี้ติดธุระด้วยนะครับนะก็ เดินทางมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอรับชมกันนะว่าจะ สวยขนาดไหนนะครับแต่ผมเชื่อว่าเหรียญนี้จี๊ดจริงนะครับสวยจริงนะครับเดี๋ยวรอพบกันครับ นะครับนะนี่ก็ พีโอแคไลนะครับนี่นะครับก็สายตรงพ่ออยู่นะต้องเห็นหน้าด้วยนะครับ
ต้องเห็นหน้าปะ
แล้วก็เหรียญดับดาวนะปี21นะเนื้อเงินนะตรงนี้สวยมากนะครับนะเลี่ยมคลาสสิกไว้เลยนะก็ซื้อดูเดือดนะครับนะแบบนี้นะครับนะ ผมซื้อหลักแสนเลยนะองค์นี้สวยจริงนะไม่สวยก็ไม่ถึงแสนนะครับนะแต่อันนี้สวยผมก็กล้าซื้อนะแพงนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ ถูกบ้างแพงบ้างนะครับนะแบบนี้ใครมีก็สามารถส่งมานะครับก็เดี๋ยวทำการโอนนะพอดีมาคุยกับพี่สักพักแล้วนะครับนะต่อรองไม่ได้อยู่แล้วนะพี่แบบนี้นะผมเก็บมานาน เดี๋ยวโอนเลยแล้วกันนะ นี่นะครับก็ผมเดินทางมาจากบ้านเลยนะรีบเลยนะเพราะ นะอยากได้เนื้อเงินนะไม่ค่อยเจอนะเนื้อพิเศษนะครับนะไม่ว่าใครจะมีเนื้อนวะเนื้อเงินนะครับไม่ต้องคำสามารถส่งได้นะครับผมยินดีรับเช่าหลักหลายๆหลายหมื่นบาทนะถึงหลักหลายๆแสนนะครับถ้าเป็นเนื้อทองคำนะก็ยินดีนะครับรับเช่าสามารถส่งมาได้นะครับวันนี้ก็นะครับโอนนะวันนี้เงินสดไม่มีนะครับนะ
ยืนยันนะ
ยืนยันเลยนี่นะครับก็โอนเรียบร้อยนะครับนะถ้าใครมีนะส่งมานะครับส่งมานะครับวันนี้ก็นะเดี๋ยวพูดคุยกับพี่เขาต่อก่อนนะก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้นะครับก็ซื้อเสร็จแล้วนะครับ คุยกับพี่เสร็จแล้วนะประทับใจมากๆนะวันนี้นะครับโอ้โหเหรียญดับดาวเนื้อเงินนะครับ ใครมีนะสามารถเสนอมาได้นะครับได้เงินหลักหลายๆหมื่นบาทนะครับ ถึงหลักแสนเลยนะถ้าสวยจริงๆนะครับต้องสวยแบบนี้นะครับสามารถส่งหาเราได้นะครับนะวันนี้ก็นะผมกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ ดูเลยครับนะดูมืดตึ๊บเลยนะวันนี้นะครับมาที่วัดนางสาวนะครับนะถือว่าประทับใจมากๆนะครับเดินทางกลับบ้านกันนะครับคุยกับพี่เขานานเลยนะครับนะครับซื้อไม่นานครับแต่คุยนานครับพี่นะวันนี้ก็ถือว่าประทับใจนะครับ นะวันนี้นะครับก็ ฝากพี่ๆนะกดติดตามกด subscribe เราด้วยนะในช่อง YouTube นะครับอย่าลืมนะพี่นะครับใครมีพระเครื่องนะตามบ้านเรือนนะต้องการเปลี่ยนเป็นเงินสดก็สามารถส่งหาเราได้นะครับได้รับเงินแบบนี้นะครับนะแล้วใช้ได้เลยนะครับนะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ